SIA สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ออกรถได้ทันที SIA ง่ายๆ ใครก็ประมูลได้ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามา ดูรถ Toyota Vigo นะครับผมตัว ปี 05 นะครับแต่ว่าคันนี้เราจด 06 นะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดาเนาะเป็นรุ่นตัว J นะครับเห็นเจ้าของแจ้งว่าราคาไม่ถึง 200,000 นะครับผมก็กำลังคิดอยู่ว่าสภาพเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนเนาะเพราะว่าวีโก้ถ้าเป็นโฉมนี้เนี่ยส่วนใหญ่ราคามันก็จะอยู่ประมาณ 200,000 นะฮะแต่คันนี้แจ้งว่าไม่ถึง 200,000 นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไม่ถึง 200,000 เนี่ยสภาพมันพร้อมใช้งานขนาดไหนจากที่ผมเดินดูไปแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับรอบๆคันเนี่ย สีเนี่ยค่อนข้างสวยนะแล้วก็ไม่มีตำหนินะครับ แล้วก็คิดว่านะครับน่าจะยังไม่เคยทำสีมาเนาะสำหรับคันนี้ เพราะว่าเนื้อสีค่อนข้างบางนะครับจากที่ผมลองเคาะๆดูนะฮะ โดยรวมรอบคันค่อนข้างสวยนะยางได้ใหม่แม็กเดิมด้วยนะครับ ตัว J ดูดีอยู่นะฮะ ดูสวยนะครับ ราคาไม่ถึง 200,000 นะคันนี้จากที่สอบถามมานะครับแล้วก็เจ้าของก็แจ้งมาประมาณนั้นนะครับถ้าใครสนใจนะครับซื้อเงินสดเนี่ยไม่ถึง 200,000 แน่นอนอีกอย่างหนึ่งคันนี้ไฟแนนซ์ยังจัดให้อยู่นะผมสอบถามให้แล้วเครดิตดีคุณฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับส่งอยู่ประมาณ ไม่ถึง 4,000 ด้วยซ้ำนะสำหรับคันนี้จากที่ผมถามนะ อยู่ประมาณตีไปเลย 4,000 กลมๆแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นราคาจัดไฟแนนซ์เนี่ยมันอาจจะต้องอีกราคาหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเงินสดเนี่ยก็จะอยู่ไม่ถึง 200,000 แน่นอนนะครับส่วนเงินผ่อนนะครับจัดไฟแนนซ์เนี่ยไฟแนนซ์จัดเต็มนะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับสำหรับวีโก้โฉมนี้ถามให้แล้ว ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 ต้นๆนะครับถือว่า ไม่ขี้เหร่นะแล้วก็ สามารถที่จะนำไปใช้งานได้นะครับผ่อนได้แบบสบายๆเนาะราคาแบบนี้ด้วย ค่อนข้างสวยนะครับไฟหน้าดูดิ ใหม่กิ๊กเลยนะครับกระจังหน้าโอ้โหดูดิฮะ ฝากระโปรงหน้ามันทึบๆนิดนึงนะครับไม่ค่อยใสเท่าไหร่เดี๋ยวเช็คดูอีกทีนึง กันชนหน้านะครับยึดเกาะดีสวยนะครับ แก้มใสอยู่นะครับคือภายนอกเนี่ยจากที่ผมตรวจสอบดูนะคือตำหนิแทบจะไม่ค่อยมีนะครับไม่มีเลยก็ว่าได้นะฮะ ค่อนข้างสวยนะ เนี่ยฮะ ดูดีอยู่นะครับ แชสซีสวยด้วยนะครับ น็อตยึดกระบะนะครับกับแชสซีก็ยังดูดีไม่เป็นสนิมนะเพราะว่าผมเคยรีวิวรุ่นเนี้ยโอ้โหไอจุดเนี้ยฮะเนี่ย สนิม เกาะเยอะมากนะครับแล้วก็เคยมีเคสขับไปแล้วไอตัวฝากไอตัวกระบะหลังนะฮะมีการบิดออกประมาณนั้นที่ผมเคยเจอนะที่ไปรีวิวมา ก็โอเคคันนี้ยางยังได้ใหม่ด้วยนะครับยางสวยอยู่ดอกยางยังครบอยู่นะฮะแชสซีสวยเดี๋ยวไปดูช่วงล่างนิดนึงโอ้ช่วงล่างคันนี้ ไม่สุด ช่วงล่างคันนี้ก็ดูดีนะครับ พักยังอยู่นะครับแหนบไม่ได้เสริมนะครับ แหนบเดิม โช้คยังดูดีอยู่ก็จะเป็น ไม่ใช่คราบสนิมนะที่เห็นนี่คือฝุ่นแดงนะครับเนี่ยเป็นแบบฝุ่นแดงๆเฉยๆนะครับก็ไม่ได้แบบ เป็นสนิมแต่อย่างใดเนาะ โอเคอยู่นะครับแต่เสียดายไม่มียางอะไหล่นะคันนี้ทางด้านกันชนหลังนี่ก็มาครบๆเลยนะครับเนี่ยก็ยังอยู่ครบนะ ไฟท้ายนะครับไม่โยกไม่คลอน โอเคอยู่กระบะ อึ๊บจ้ะ ทางด้านกระบะนะครับดูนะฮะตะเข็บรถใช้งานมาน้อยจริงๆนะ สวยมากนะครับปกติตรงนี้นะครับจะ ขอบนะครับขอบเนี่ยจะเป็นสนิมหมดแล้วนะครับแล้วก็ผุนะฮะ อันนี้สังเกตได้นะครับว่ามันไม่ผุเลยนะครับ สียังดูดีอีกต่างหากแล้วก็ตะเข็บฝากระบะเนี่ยยังเป็นตะเข็บเดิม โรงงานนะครับดูแล้วยังไม่ได้มีการทำอะไรเลยนะ ทางด้านซีกนี้โอ้โหน็อตไม่ขยับเลยนะครับแล้วก็ไม่มีสนิมด้วยไม่ผุด้วย โอเคถือว่าผ่านนะครับสำหรับตรงนี้มาดูภายในกันนิดนึงนะครับ ก็เริ่มจากบานประตูก่อนเลยนะครับ จริงๆแทบจะไม่ต้องเช็คก็ได้นะครับเพราะว่าจากที่ผมเคาะดูเนี่ยสีมันค่อนข้างบางนะครับแล้วก็ประตูเนี่ยโอเคเดิมอยู่แล้วด้วยตรงนี้ บานประตูนะครับสวยนะครับไม่บวม ยังดูใหม่อยู่เลยนะ ผมว่าคันนี้ใช้งานมาน้อยแน่เลยนะครับเดาๆนะผมว่าเต็มที่เลยผมให้เลย ไม่น่าเกิน 200,000 โลหรือว่าเต็มที่อ่ะ 200,000 โลนะครับสำหรับคันนี้ เบาะสวยนะครับ เบาะค่อนข้างสวย ภายในสวยมากๆนะครับเรียกว่าโอ้โหพร้อมใช้งานสุดๆนะเดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึง ทางด้านแคปนะฮะครบนะฮะ เอ๊ะแต่ว่าเบาะหลังนี่มันปกติมันจะเป็นเบาะคู่หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะตัวเนี้ย มันหรือว่ามันมี2ตัวนะครับเบาะคู่กับเบาะเดี่ยวแบบนี้นะครับผมอันนี้ ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะสำหรับโฉมนี้นะฮะ แต่เอาเป็นว่ามันก็ดูพร้อมใช้งานนะมันไม่ได้ขาดนะมันยังดูดีอยู่นะครับ เพราะว่าผมเคยรีวิวเนี่ยคุ้นๆเหมือนจะเป็นเบาะแยกนะครับเป็น2แผ่นนะครับแต่อันนี้มันเป็นเบาะเดี่ยวเลยนะครับหรือว่าจะเป็นเฉพาะรุ่นตัว J หรือเปล่าไม่ทราบนะครับท่านใด มีข้อมูลนะครับคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับพูดคุยกันได้นะครับชี้แนะได้นะครับสำหรับตรงนี้เนาะ แต่ก็โอเคโดยรวมมันยังดูดีอยู่นะสำหรับ ห้องโดยสารทางด้านแคปนะครับเบาะก็ยังสวยอยู่ โอเคเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าคันนี้มันวิ่งมาแล้วกี่โลเนาะคันนี้อ๋อตามความคาดหมายนะครับวิ่งมาแค่ 190,000 โลนะครับถือว่า ไม่เยอะนะสำหรับรถปี 0506 นะครับ เนี่ย คอนโซลนะครับ หน้านะครับสวยอยู่ เสียอย่างเดียวนะครับมันจะมีรอยแบบพวก เทปกาวหรือว่าพวกกาวสองหน้านะครับรอยน่าจะเขาเอามาติดอะไรไว้นะครับเป็นอาจจะเป็นพวกพระพวกอะไรเงี้ยนะอาจจะสกปรกนิดนึงนะครับ วิทยุเครื่องเสียงนะครับใช้ได้นะครับเดี๋ยวลองเปิดแอร์ดู โอ้แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นมากๆนะครับ เย็นและฉ่ำด้วยนะครับในขนาดเพิ่งแบบสตาร์ทแล้วเปิดนะครับถือว่าโอเคผ่านนะครับพร้อมใช้งานเครื่องยนต์ก็จากที่นั่งอยู่ในห้องโดยสารนะครับฟังเสียงดูก็ โอเคนะครับไม่ได้มีอาการเท่าไหร่นะครับแต่ยังไงก็ต้องลองไปเปิดฝากระโปรงนะครับแล้วก็เช็คอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับมาเสียงเครื่องยนต์เดินค่อนข้างเรียบนะครับฟังดูดี แต่มีเสียงแก๊กๆนิดนึงนะครับน่าจะเป็นเสียงใบพัดนะฮะ น่าจะเป็นเสียงลูกปืนใบพัดนะครับ ชัดเจนนะประมาณนี้ น่าจะใกล้ได้เปลี่ยนแล้วลูกปืนใบพัดนะครับชุด ด้านหน้านะครับลูกปืนลูกรอกต่างๆตรงนี้น่าจะเริ่มดังแล้วนะครับเนี่ยฮะเสียงแก๊กๆอย่างเงี้ยใช่เลยนะครับ ดังจากด้านหน้านะฮะ น่าจะเป็นลูกรอกนะครับเกี่ยวกับพวกใบพัดหม้อน้ำประมาณนี้นะฮะ นอกนั้นนะครับเสียงเครื่องยนต์เดินดีนะครับปลั๊กดูดี นะครับพวกรางต่างๆเนี่ยก็โอเคนะครับดูพร้อมใช้งาน น้ำมันเครื่องไม่เยิ้มนะฮะสังเกตดูได้นะครับด้านล่างนะฮะ มันเครื่องไม่เยิ้ม คันนี้การันตีด้วยนะครับว่าไม่ถูกน้ำท่วมแน่นอนนะครับด้านล่างนะครับชัดเจนนะฮะไม่มีสนิมเลยสักตัวนะครับน็อตด้านล่างนะครับก็จะเป็นแค่ คราบฝุ่นปกติเฉยๆนะครับ ซุ้มห้องเครื่องไม่เป็นสนิม โอเคนะครับแคทก็ยังอยู่นะครับ พอได้อยู่นะครับเนี่ยเครื่องยนต์ไม่เยิ้มด้วยนะครับ จริงๆรถปีเก่าขนาดนี้นะครับ มันควรจะ เสียงเครื่องมันน่าจะไม่ใช่อย่างนี้แล้วนะครับแล้วก็สภาพต่างๆเนี่ยมันควรจะแบบ โทรมไปมากกว่านี้นะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบจากปีนะครับเพราะมันปี06อ่ะ05 06แถวๆเนี้ยนะฮะถือว่าโอเคอยู่นะครับเครื่องยนต์แต่วันนี้ไม่น่าจะได้ลองขับให้ดูอีกแล้วเช่นเคยนะครับเพราะว่าต้องไปรีวิวที่อื่นต่อนะครับทางด้านฝากระโปรงหน้าก็ดูดีนะครับเนี่ยฮะ ตะเข็บนะครับ เนี่ย นะครับสวยนะครับตะเข็บสวยมากนะครับ โอเคน่าจะไม่เคยผ่านการถูกชนมาเลยนะผมว่าเนี่ยฮะพวกไอตัว ฉนวนกันความร้อนนะครับก็ยังดูดีอยู่ โอเคนะครับไม่ได้ไหม้ไม่ได้ยุ่ยด้วยนะครับ น่าจะใช้งานมาน้อยจริงน่าจะไม่แท้นะสำหรับคันนี้นะครับไม่ถึง 200,000 โลก็สรุปเลยแล้วกันนะครับจากที่รีวิวมาทั้งหมดนะครับToyota Vigo นะครับ ปี 05 นะครับแต่ว่าหน้าเล่มเนี่ยจด06นะครับคันนี้ราคาไม่ถึง 200,000 นะครับเป็นราคาเงินสดประมาณ 180,000 นะครับจากที่ผมสอบถามดูนะครับอยู่ราคานี้นะครับ 180,000 นะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะซื้อไปจัดไฟแนนซ์เนี่ย ฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับถ้าเครดิตดีนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าราคามันอาจจะ ไม่ได้ใน rate นี้นะครับราคาอาจจะเป็น 200,000 ต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า 201,000 นะครับราคาจัดไฟแนนซ์นะครับมันก็จะอีกราคาหนึ่งเนาะ ก็โอเคนะครับเพราะว่าจากราคากลางนะครับที่ผมเคยรีวิวหรือว่าสอบถามไปเนี่ยตรวจสอบไปนะครับก็ราคากลางมันก็อยู่ประมาณ 200,000 บวกลบนะครับสำหรับคันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ราคากลางมหาถูกนะครับส่วนเรื่องสภาพตัวรถเนี่ยภายในนะครับค่อนข้างสวยพร้อมใช้งานนะครับภายนอกแทบจะไม่มีตำหนิเลยสวยมากนะครับยังดูสวยอยู่ เครื่องยนต์นะครับก็เดินเรียบดีนะครับแล้วก็ ยางใหม่นะครับแม็กสวยช่วงล่างสวยใช้งานน้อยจริงนะครับสำหรับคันนี้ไม่ถึง 200,000 โลนะครับ แชสซีสวยมากนะครับฝากระบะโอเคนะครับปิดเปิดสนิทดีนะครับแล้วก็ทางด้านแม็กด้านหลังเนี่ยคือแทบจะไม่ถลอกเลยนะครับยังดูสวยอยู่นะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะกันนะครับสำหรับ ตัววีโก้คันนี้หากใครดูแล้วถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับส่วนใครที่ดูแล้วนะครับมีความสนใจนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับหรือว่าจะโทรมานะครับพูดคุยได้นะครับกับทางช่องนะครับแต่ถ้าใครดูแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคไม่ถูกใจราคามันสูงไปนะครับก็อย่าด่าผมเลยอย่างที่ผมเคยบอกไปนะผมไม่ใช่เจ้าของรถนะครับก็ ทำหน้าที่รีวิวอย่างตรงไปตรงมาได้ประมาณนี้นะครับถ้าใครดูแล้วแบบมีความรู้สึกว่ามันแพงเนาะก็รอดูคันถัดไปนะครับหรือว่าร้านอื่นๆนะครับเพราะผมก็มีรีวิวอยู่หลายร้านนะครับแล้วก็หลายที่มากๆนะครับก็ไงก็ฝากกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาด คลิปของทางช่องเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับกับ วีโก้นะครับปี 05.06 นะครับตัว J นะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ